สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักการปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ นะผมอยากจะมานำเสนอไม้ไทยเดิมไม้โบราณ นะโพไซไกรกร่างครับใบใหญ่ๆนี่กร่าง ถ้างานบอนไซไปใบไม่ลงฮะก็เลยเรียกว่ากร่างนะฮะน่าจะเป็นที่มานะของคำว่ากร่างนะครับ ทีนี้ว่ามี ท่านหนึ่งทักมาคุณสุ สุจินตนาท่านบอกว่า อพอมีกร่างไหมผมบอกมีอยู่นะไม้จบไม่มี แล้วก็ต้นพันธุ์ก็ไม่ได้มีนะครับ นะกร่างก็จะเป็นลักษณะนี้ ใบจะใหญ่ ก็มีหลายชนิดนะครับชนิดแยกย่อยอยู่นะเป็นสปีชีส์ นะกร่างสังเกตได้ง่ายใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะมีบางทีใบแหลม นะครับอย่างกร่างภูเขาอย่างเงี้ยต้นนี้นี่กร่างภูเขานะครับ ของผมมีสองชนิดนี่แหละต้นนี้พวกให้มา ต้นนี้คุณมดให้มาก็เลยลองนำมาสร้างดู นะครับตอนที่พอเรารีดใบออกหมดแล้วมันจะแตกนะแตกใบใหม่ จะสวยนะครับออกสีแดง นะออกสีส้มก็แล้วแต่ชนิดของไม้นะครับเหมือนไกลนะขุนไกลก็เหมือนกัน นะขุนไกลก็มีหลายชนิดนะครับออกสีแดงสีโอรสนะครับสี เลือดนกสีเหลืองสีดำ นะครับ กร่างนี่เหมือนกันไม่มีเยอะขนาดนั้นนะฮะ ทีนี้ว่ากร่างถ้าทางเหนือน่าจะเรียกว่าต้นเหือด ถ้าทางอีสานเนี่ยผมเคยเห็นอยู่น่าจะเรียกว่าต้นไฮนะครับท่านไปดูนะ ลูกเหมือนลูกไทรนั่นแหละนะครับลักษณะต่างๆเลย นะครับเหมือนการเจริญเติบโตเหมือนไทรครับเหมือนต้นไทรเหมือนโพไซนะฮะ เหมือนไกลโพไซไกลกร่างในกลุ่มเดียวกันนี่แหละนะครับนะ ทีนี้อันดับแรกเลยท่านจะต้องมารีดใบ นะครับ รีดเลยก็ได้นะครับยางเยอะ นะผมไม่ไม่ไม่ใช้วิธีตัดนะรีดเอา จะตัดในส่วนที่ เอ่อเราเราต้องรีดใบไว้ก่อนนะตัดในส่วนที่สุ่มเสี่ยงที่จะตาบอดประมาณนี้ เนี่ยผมทำให้ทุกท่านได้ดู ก่อนนะครับเนี่ยยางเพียบอย่างนี้ครับ ยางเยอะมากเลยนะครับไม้ชนิดนี้ผมรีดใบเสร็จแล้วก็จะเห็นโครงสร้าง นะผมก็จะบอกวิธีการนำมาสร้างเป็นอย่างไรนะลองดูนะ โอ้โหเยอะแยะนะครับหมายถึงว่า เอ่อยางนะครับยางเยอะมากเลย นะจะตัดจะรีดได้ครับ ก็ต้องตัดทีละใบอย่างนี้นะครับ เอ่อเป็นไม้ตาสลับ นะฮะตาสลับแต่ค่อนข้างถี่ก็โอเคอยู่นะครับแล้วแต่เราเลี้ยงนะ ถ้าเราเลี้ยงเอ่อในที่แดดจัดก็ดี นะมีอยู่ทั่วไปนะครับไม้กลางโดยเฉพาะภาคกลาง นะครับต้นใหญ่ๆก็ขุดมาเขาเป็นขุดเป็นไม้ล้อมก็มีนะท่านลองลองลองไปหาดู ตอนก็น่าจะง่ายครับเหมือนโพครับผมดูแล้ว ไม่ต่างจากโพแต่ผมก็ไม่ได้ตอนนะ ไม่ได้ขยายพันธุ์ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่เป็นที่นิยมเล่นกันมากนะในวงการบอนไซไม่มี นะอันนี้ผมมีผู้นำมาให้ก็เลยลอง ลองเอาไว้ดูเป็นกรณีศึกษาให้กับ ต่างๆงานบอนไซนะครับนะ เอาละครับมาดู ผมก็ตัดทดโดยธรรมชาติอันนี้ก็ไม่ได้เข้าลวดนี่เข้าลวดไว้นะครับเราต้องปรับ เข้าลวดปรับทิศทางนะครับให้งั้นไม้เราก็จะไม่ได้ดังใจ นะอันนี้ผมเล่นเป็นหน้าไม้ มันก็เหมือนไทรทั่วไปครับ เนี่ยโพไซ ที่เขาจะชอบออกราก นะผมได้มาลักษณะไม้มันจะเป็น ไม้งาม ง่ามเขาควายเลยทางนี้ออกไหมทางนี้ก็ไปเขาควายเนี่ยระดับนี้ นี่ผมก็บั้งบั้งบั้ง แล้วก็ดึงเหนียวมานะครับ เช่นเดียวกันตัวนี้ ผมก็จะบั้งลงนี่ นะแต่เอายอดนี้ นะครับอาจจะเอาตรงนี้เป็นสาม อันนี้ได้ไหมไม่ได้ครับมันกระชั้นเพราะว่าเราต้องฟอร์มใหญ่หน่อยเพราะว่าไม้ ไม้เขาจะค่อนข้างที่จะ ใบใหญ่ อันนี้ไม่เอา เอายอดแล้วก็เอาหลังนี่ นะครับเดี๋ยวผมตัดเลย อันนี้ อันนี้ก็ต้องยกไว้ดีแล้ว โอ้ต้องใช้ลวดเบอร์ใหญ่ครับอันนี้ตัดเลย นะไม่ยากครับ ที่ยากเนี่ยเพราะตรง เอ่อ ยางเยอะครับข้อดีอย่างหนึ่งยางเขานี่ออกมาสมานแผลนี่ครับเนี่ย แทนยาเลยครับ เนี่ยปิดแผลครับ นะต้องใช้ ถุงมือ เสร็จแล้ว นะอันนี้ผมกิ่งหนึ่ง เล่นหลังเล่นหน้านี่แล้วก็เมนนี่ เพราะนั้นจะเข้าลวดนี้อีกทีเข้าลวดทิ้งไว้ นะขุนไกร ขุนไกรกร่างนะครับขุนไกรก็เหมือนกันไซโพ นะท่านลองดูนะ อันนี้ก็เข้าลวดเพื่อที่จะบิด นะครับใหญ่ขนาดนี้ก็บิดได้ครับ นะ ปิดตาครับ จริงแล้วต้องการให้เป็นแบบนี้ครับ อันนี้กิ่งสองพอสาม อันนี้ยอดผมจะบ้างลงแล้ว ต้องการให้มุมมันต่ำลงครับ พันแผล ไม่ให้น้ำเข้า โอเคเป็นเขาควายอันนี้ก็เขาควายนะครับกลางออกเลย นะผมก็ดึง กลุ่มหนึ่งนะกลุ่มสองกลุ่มสองก็รอขนาดก่อนนะผมก็ตัดเขาไว้เรื่อยอยู่ดีเพราะว่ามันมันคลุมคลุมตัวอื่น เสร็จแล้วตัวนี้ก็คือให้เฉียง นะครับให้ให้เฉียงหลังสามตั้งยอดขึ้นมานะครับ โอเค เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้ลอง ลองสร้างดูถ้ามีนะทางอีสานก็ต้นไฮทางเหนือก็เหือด ต้นเหือดนะครับ นะใบเขาเขาบอกว่าไปกินกับน้ำพริกได้นะครับใบอ่อนก็ประมาณนั้นนะฮะน่าจะเป็นชนิดเดียวกันนะฮะกลาง ของภาคกลางนะฮะลองดู เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม้ง่ายๆพื้นบ้านพื้นเมืองลองสร้างดูนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ